เกมนี้เล่นที่ไหน
เล่นเกมนี้ได้ที่ไหนกันบ้าง เครื่องมือที่เราจะใช้ในการสอนสำหรับมือใหม่นะคะ คือเราสามารถเริ่มทำกำไรหรือว่าฝึกฝนได้จากเครื่องมือที่มีชื่อว่า MT4 MT4 นะคะสำหรับการเทรดในตลาดโลกนะคะ ยอดฮิตเลย ก็หลายๆโบรกนะคะจะทำการเชื่อมสัญญาณกับ MT4 นะคะรองลงมาอาจจะมี MT5 แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆ หน้าตา MT4 ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลย เป็นโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ข้อดีของโปรแกรม MT4 นะคะ สามารถเปิดกราฟและก็เทรดได้บนโปรแกรมเดียวได้เลย โปรแกรมนี้สามารถติดตั้งเปิดสถานะล่วงหน้า แล้วก็ตัดขาดทุนล่วงหน้าได้เมื่อผิดทางนะคะแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟตลอดเวลา แล้วก็โปรแกรมนี้สามารถติดตั้งได้ทั้ง PC คอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชันบนมือถือทั้ง Android และก็ iOS นะคะ โปรแกรมนี้มีความยืดหยุ่นสูง เช่นการเลื่อนกราฟ การตั้งค่า indicator ต่างๆ สามารถเพิ่ม indicator ที่เราต้องการได้ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว แล้วก็มีประโยชน์กับ Price Action Trader อย่างมาก เพราะทำให้นักลงทุนสามารถเทรดได้โดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่จะเริ่มเทรด Forex นะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store บนมือถือของท่าน แล้วพิมพ์คำว่า MetaTrader 4 ส่วนการลงโปรแกรม MetaTrader 4 ในคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ก็จะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งที่เราได้ทำการเปิดบัญชีก่อน หากท่านใดที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่บัญชีของฉัน แล้วก็ดูวิธีการเปิดบัญชีนะคะ จากนั้นเราก็กดที่เมนูคำว่าเปิดพอร์ตได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นของโบรกเกอร์ M-Trading ก็เงื่อนไขที่ได้ใช้ของ MT4 ที่นี่ก็เนื่องจากว่า support กับโปรแกรมของอาจารย์นั่นเองนะคะเราก็ทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้เลขที่บัญชี MT4 เป็นเลขที่บัญชี Client นะคะของที่นี่ แล้วเราก็เมื่อได้เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่ Login ได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำอีเมลแล้วก็ password ที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นะคะ ก็นำมาใส่แล้วก็กด Login อีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่ามีแพลตฟอร์ม 2 แพลตฟอร์มให้เราเลือกนะคะ แพลตฟอร์มแรกก็จะเป็นเปิดใช้งานโปรแกรม Web Trader นะคะ ส่วนอันที่ 2 คือดาวน์โหลด MetaTrader 4 เราจะใช้โปรแกรมดาวน์โหลด MetaTrader 4 นะคะ แล้วก็กด Run ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้น Pop up นะคะ ให้กดคำว่า Yes ค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งโปรแกรม MetaTrader 4 บนคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด Finish ได้เลยค่ะ ในส่วนของการเปิดบัญชีหรือว่าฝากถอนนะคะ ก็เดี๋ยวไปศึกษาที่หลังในส่วนของการเปิดบัญชีนะคะ ก็จะมีลิงก์และก็ขั้นตอนรายละเอียดของการเปิดบัญชีให้ทุกท่านนะคะ สามารถได้เปิดบัญชีได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวโปรแกรม MetaTrader 4 นะคะ ก็จะติดตั้งอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปบนโปรแกรมของทุกท่านนะคะ ก็จะขึ้นโลโก้ของโบรกเกอร์นั้นที่เราเลือกนะคะ เป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถนำโปรแกรมนี้มาใช้ในการซื้อขายบนตลาด Global Market ได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะมีโปรแกรม MT4 ของ Forex Optimum อยู่บนคอมพิวเตอร์ของทุกคนแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเริ่มเข้ามาทำการเทรด แล้วก็เรียนรู้การเทรดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ และท่านใดที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ จะมีไอคอนเป็นรูปสีฟ้า MetaTrader 4 คุณก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายด้านล่างนะคะ คือคู่สกุลเงินเราสามารถที่จะแก้ไขลบหรือเพิ่มได้ คู่สกุลเงินอะไรที่เราต้องการเอาออก เรากดลบได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดออกนะคะ เช่นอันนี้เราไม่เล่น อันนี้เราไม่เล่นนะคะ เราสามารถเอาออกได้เลย ลบนะคะ ส่วนอันไหนไม่มีเราก็กดบวกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ไปเพิ่มเขาเข้ามานะคะ ได้เลย ถ้าเราจะเล่นคู่สกุลเงินอย่างอื่น หรือว่าไปเทรดApple อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่ม Apple เข้ามาได้นะคะ เราอยากจะเทรดที่เรารู้จักกัน Facebook ไหม Facebook นะคะ Facebook เรารู้จัก Facebook ใช่ไหม เราไม่เทรดหรอก แต่เราอยากเห็นกราฟหน้าตากราฟอะไรเงี้ย ไปกดมาเล่นได้นะคะ Facebook ก็เห็นไหมคะ FB นะคะ ก็คือบริษัท Facebook INC นะคะ อะไรที่เรารู้จักอีก Yahoo Yahoo นะคะ นะคะ อยากจะเห็นหน้าตากราฟ Alibaba ใช่ไหมคะ Baba นะคะ ก็คือเห็นไหมคะ Alibaba Group Holding Limited นะคะ แล้วก็ย้อนกลับไป นี่คือเมนูฟังก์ชันแรกนะคะของคู่สกุลเงินนะคะ ส่วนคอมพิวเตอร์เป็นยังไงคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าท่านใดไม่มีให้ไปที่มุมมองแล้วก็ไปเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือได้นะคะ ขอจัดระเบียบนิดนึงนะคะ ระเบียบนี้เราสามารถจัดได้เรียงตามความต้องการของเรานะคะ ลากมาได้เลย ลากตามความต้องการของเรา ส่วนหน้าตาของทางนี้นะคะ จะอยู่ใน Market Watch ตื้อ Market Watch อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นคู่สกุลเงินที่เราต้องการนะคะ ถ้าใครมีไม่หมดก็ไปคลิกขวาแล้วก็ขึ้นแสดงทั้งหมดก็ได้นะคะ จะขึ้นมาให้ทั้งหมดเลย นะคะ ก็จะมีคู่สกุลเงินทุกคู่สกุลเงินเลย ให้เรา เลือกดูทั้งหมดรวมถึงหุ้น แล้วก็กลุ่มสินทรัพย์อื่นๆต่างๆนะคะ หากว่าเราต้องการจะโชว์เฉพาะคู่เงินที่เราจะเทรดเหมือนในโทรศัพท์เมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเราโชว์ไว้ทั้งหมดเราก็กดซ่อนทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์ นะคะ จากนั้นก็จะเห็นว่า มีคู่เงินเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นคู่ที่เราเคยเทรดแล้วมันจะ เอาออกไม่ได้นะคะ ทีนี้คู่นี้ที่เราไม่เคยเทรด ถ้าหากว่าเป็นสีทองอยู่มันจะขึ้นโชว์ใน Market Watch ทั้งหมดเลย ดังนั้นเราเลือกเลยค่ะว่าคู่ไหนที่เราไม่เทรดนะคะ เราอยากจะเอาออก เราก็แค่ดับเบิลคลิกค่ะ ให้คู่นั้นเป็นสีเทาคู่นั้นก็จะถูกลบออกจาก Market Watch นะคะ ถ้าเราเลือกแล้วนะคะว่าเราต้องการให้คู่ไหนอยู่ใน Market Watch เสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่กดปิดไปค่ะ และขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในนี้เราจะเห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่ Forex เท่านั้น ถ้าคุณจำได้ในคลิปแรกที่พูดไปนะคะ จะเห็นว่าเราได้พูดถึงว่าในตลาดนี้เราสามารถเทรดสินทรัพย์ได้หลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น Forex CFD หุ้นนะคะ Metal จำได้ไหมคะนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ CFD ADR ก็คือสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้กลตของประเทศอเมริกา มวลรวม Index นะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้หมดเลย ถ้าใครอยากจะเทรดสกุลเงิน Index ก็สามารถเข้ามาในนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือทั้งหมดที่พูดไปในทฤษฎีตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยกดปิดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีคู่เงิน เฉพาะคู่ที่เราจะเทรดเป็นประจำนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังเทรดไม่เก่งนะคะ พยายามเลือกเฉพาะสกุลเงินหลักมาอยู่ใน Market Watch จะได้ไม่ต้องมีคู่สกุลเงินที่เยอะเกินไปค่ะ ทีนี้ในแต่ละสกุลเงินเนี่ยจะมีค่า swap ด้วยนะคะ โดยการที่เราสามารถเข้ามาคลิกขวาแล้วก็ไปที่คุณลักษณะ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าค่า spread แบบนี้เป็นแบบลอยตัว คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ คู่ EU นะคะ EUR US Dollar ถ้าเราเปิดสถานะข้ามคืนฝั่ง sell หรือว่าฝั่ง short นะคะ เราจะได้ดอกเบี้ย1หลอตคือ 5 เหรียญ US ดอลลาร์ ถ้าเราเปิดฝั่ง sell นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝั่ง long หรือฝั่ง buy นะคะ เมื่อข้ามคืนปุ๊บถูกคิดดอกเบี้ย 12 เหรียญ.736 ส่วนถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ EUR US Dollar กดคำว่าคุณสมบัติลักษณะค่ะ เราก็จะเห็นขึ้นตรงนี้ค่ะ ข้างล่างสุดเลย swap long swap short นะคะ บอกเราว่ามันเก็บเราเท่าไหร่ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าใครที่เป็นนักเทรดระยะยาวเหมาะกับการเปิดฝั่ง sell ส่วนการเปิดฝั่ง sell ที่ได้ราคาที่ดีที่สุด เดี๋ยวก็จะต้องมาเทรดกันตามกลยุทธ์นะคะ แล้วเราสามารถเปิดกราฟได้เลยค่ะ คลิกขวาแล้วก็หน้าต่างกราฟ ก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าอยู่ในภาวะขาลงนะคะ ส่วนโทรศัพท์มือถือเพียงแค่จิ้มไปเปิดกราฟก็ได้นะคะ เหมือนกัน แล้วก็เราก็สามารถดูกราฟต่างๆของเราได้ อันนี้ก็คือเครื่องมือการใช้งานนะคะ ทีนี้การออกคำสั่ง ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็จะออกคำสั่งได้หลากหลายเลย ตรงมุมนี้แบบเรียลไทม์ ถ้าเราต้องการเปิด sell ตรงนี้เลย นะคะ เราก็ใส่จำนวนหลอตที่เราต้องการเท่าไหร่ แล้วแต่เราเราจะซอยไม้กี่ไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดออเดอร์ ถ้าเรามองว่า เปิดฝั่ง sell เราได้ค่า swap ถ้าข้ามคืน แล้วก็ดูเทรนแล้วมันก็เป็นเทรนขาลง เราเปิด sell ตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ พอเปิดปุ๊บนะคะ อันดับแรกก็คือจะติดลบก่อนค่า spread ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่ยากค่ะ กดมุมขวาด้านบนนะคะ เปลี่ยนหลอดตรงนี้แก้ไขได้เลยค่ะ 0.2 ก็ได้ จะได้เห็นว่า อันไหนเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ 2 0 นะคะ แล้วก็กด Order Sell ได้เลยค่ะ เมนูอันนี้นะคะเราเรียกว่า Market Execution ด้านบนเห็นไหมคะ มี Market Execution ต่อมาก็คือจำนวน lot size แล้วก็มีราคาที่เราต้องการ แล้วก็มีเมนูฝั่งซ้ายคือ stop loss นะคะ เราสามารถตั้งราคา stop loss ได้ ด้านขวาคือตั้งราคาเป้าหมายได้ กด sell ทันที นั่นก็คือแปลว่า Market Execution คือราคาณตลาดตอนนั้นทันที ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เปิดคำสั่งซื้อขายตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือได้อีกช่องทางหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เรากดตรงเมนูฝั่งบนนี้นะคะ เราเลยไม่เห็น แต่ถ้าเรากดคำสั่งซื้อขายนะคะ เราจะเห็นเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ ก็คือจะเห็นคู่สกุลเงินที่เราเลือกนะคะจำนวน lot size เราใส่เท่าไหร่ ราคาฝั่งซ้ายคือราคา stop loss นะคะ ราคาฝั่งขวาคือ take profit ก็คือราคาตั้งเป้าหมายการทำกำไร แล้วก็สถานะที่เราเลือกใช้คือ market execution นั่นแปลว่า market execution เนี่ยคือราคาณตลาดตอนนั้นทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการราคาตลาดณตอนนั้นทันที ให้เรากดได้แค่2อย่าง คือจะ sell หรือจะ buy sell คือขายที่ราคาตลาดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า buy คือซื้อที่ราคาตลาดตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา buy นะคะ เราจะได้ราคาณตลาด ราคา ask price ถ้าเรา sell เราจะได้ราคา bid price นะคะ ราคาตลาด ask price bid price ถ้าหากว่าท่านใดมองไม่เห็น ให้คลิกขวาไปที่กราฟนะคะ เลือกคุณสมบัติ แล้วก็ติ๊กราคาเส้นราคา ask นะคะ แต่ถ้าใครต้องการปรับค่าสีต่างๆ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ สีนะคะ เมนูสี แล้วก็เลือกว่าแท่งราคาลงให้เป็นสีแดง แท่งราคาขึ้นให้เป็นสีเขียวนะคะ ให้เห็นชัดๆ ลงให้เป็นแดงนะคะ แล้วก็ ask price เป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ หรือสีอะไรให้ชัดๆก็ได้นะคะ แล้วก็ พื้นหน้าพื้นหลังจะเปลี่ยนสีอะไรก็ตั้งได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาที่เราได้เนี่ยมีทั้งหมด2เส้นนะคะ เห็นไหมคะ มีสีขาวและก็สีเหลืองนะคะ ก็คือราคา ask price และราคา bid price ถ้าเราเปิด position sell เราจะได้ราคา bid price ตรงนี้ข้างล่างสีขาว เห็นไหมคะ ตรงราคาเส้นปะตรงนี้ แต่เราจะติดลบก่อน ติดลบคือเราต้องรอให้ ราคาตรงข้างบนนะคะ ราคา ask price เนี่ยเลยมา นั่นคือกำไร เราถึงจะกำไร และนี่คือรายได้ของโบรกเกอร์ ก็คือการบวกค่า spread เพิ่มเข้ามา นั่นเองในราคาซื้อราคาขายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าราคามันลงมาประมาณนี้สมมติลงมาประมาณปลายเส้นนี้นะคะ เท่าไหร่เอ่ย 87 ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเราเท่าไหร่คะ เราทำกำไรตั้ง 104 นะคะ แต่เราได้แค่ 87 เพราะฉะนั้นส่วนต่างนั่นคือโบรกเกอร์ได้ โอเคนะคะ นั่นก็คือรูปแบบของว่าโบรกนี้แต่ละโบรกหรือว่าธุรกิจนี้เขาได้รายได้ของเราจากอะไร เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ไม่มีคอมมิชชั่นก็จริงนะคะ เพราะว่าเขาได้บวกทุกอย่างไว้ในค่า spread ก็เป็นเสน่ห์ง่ายๆสำหรับการเทรดการคำนวณด้วย ก็คือรอให้ราคาตลาดบวกแล้วก็สามารถปิดได้ ดังนั้นเมื่อทุกคนได้ราคาที่เราเปิดแล้วนะคะ เราสามารถตั้ง TP แล้วก็ ตั้ง stop loss ได้ง่ายๆ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ง่ายมากเลย เมื่อราคา match แล้ว เพียงแค่ลากราคามานะคะ ลากมาตรงนี้ คุณตั้งใจเป้าหมายกำไรประมาณเท่าไหร่ คุณก็สามารถลากมา คุณก็จะเห็นเส้นนี้เห็นไหม ปุ๊บต้องการกำไรแค่ตรงนี้นะคะเราลากมาปุ๊บก็แปลว่าเราจะรอเมื่อราคาเส้นสีเหลืองข้างบนมาชนเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ก็คือราคาการทำกำไร เราจะได้ออเดอร์นี้จะถูกปิดสถานะกำไรเราทันทีนะคะแต่ถ้าหากว่ามีการย้อนกลับมา โดยราคาเส้นนี้ไปโดนนะคะ ราคาเส้นบนนี้ไปโดนก็ จะถูกปิดสถานะทันทีดังนั้นก็เผื่อค่า spread ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือการตั้งออเดอร์ง่ายๆด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ
ถ้าเรากลับมาดูที่โทรศัพท์มือถือเราก็จะเห็นว่า เป็นแบบนี้นะคะ เป็น3เส้นนะคะคือเส้นออเดอร์เส้น TP นะคะแล้วก็เส้น SL แล้วเราจิ้มไปเราก็จะเห็น มี SL ที่ราคาเท่าไหร่ TP ราคาเท่าไหร่ นะคะอีกอันนึงยังไม่ได้ตั้งเลยถ้าอีกอันนึงยังไม่ตั้งเราก็แค่เลื่อนขวามานะคะ แล้วเราก็นำราคาแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มันลากไม่ได้มันจะต้องจำราคานะคะ เราจะต้องจำราคาว่าเราอยากจะไปตั้งที่เท่าไหร่เราต้องไปกดที่ cursor นะคะแล้วก็เลื่อนมา ว่า ราคาตรงนี้ 1.13284 นะคะแล้วก็นำไปใส่ 1.13284 นะคะ 1.13284 แล้วก็ ปรับเปลี่ยน แล้วตั้ง TP ที่เท่าไหร่ดีนะคะ ที่เท่าไหร่ดีนะคะ อันนี้อาจจะตั้งไม่เหมือนอันนั้นนะคะแล้วก็ตั้งประมาณสัก 1.13005 นะคะ เลื่อนมานะคะแล้วก็กดลูกดินสอ 1.13005 แล้วก็กดปรับเปลี่ยน ทีนี้เราก็ไม่ต้องเฝ้ากราฟก็ได้นะคะเราตั้งราคาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเรามาดูที่คอมพิวเตอร์เวลาที่ราคามันใกล้ๆใกล้ SL มันจะเป็นแบบโผสีแดงกับใกล้ TP เป็นสีเขียวนะคะบังเอิญว่าเราตั้งใกล้ทั้งสองเลยนะคะเผื่อจะได้เห็นตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะทีนี้นอกจาก Market Execution แล้วนะคะเราสามารถตั้งคำสั่งล่วงหน้าได้คำสั่งล่วงหน้านะคะไปที่คำสั่งใหม่ พอเราเปลี่ยนประเภทจาก Market Execution แล้วเนี่ย เราอยากจะตั้งในราคาที่ดีกว่านี้นะคะ เราก็ไปเลือก Pending Order Pending Order มีทั้งหมด4สถานะนะคะเราเลือกมาให้เห็นนะคะจะมี Buy Limit Sell Limit Buy Stop Sell Stop กลับมาดูความหมายของแต่ละตัวนะคะ pending order นี้นะคะทำให้เราไม่ต้องเฝ้ากราฟ เราสามารถใช้ในการวางแผนการเทรดได้ จากตัวอย่างที่เห็นแล้วนะคะว่า pending order มีด้วยกันถึง 4 แบบ อันดับแรกที่เราต้องทำความรู้จักนั่นคือ buy limit นะคะ order limit ถ้าเป็น buy ก็คือการเปิด position buy ไว้ล่วงหน้านะคะ เราจะใช้เมื่อราคาตลาดนะตอนนั้นอยู่สูงกว่าราคาที่ต้องการ ราคาตลาด market price อยู่ข้างบน แต่ว่าเราต้องการราคาที่ต้องการน่ะดีกว่านี้คืออยู่ต่ำกว่านี้หน่อยนะคะ เราก็จะตั้ง order buy limit ถ้าเรามีการวิเคราะห์ว่าเมื่อราคามาชนตรงนี้แล้วจะมีการกลับขึ้นไป เราก็จะใช้คำสั่งนี้ เมื่อราคาไหลลงไปถึงราคาที่เราตั้งรอไว้ เมื่อไหร่เราจะได้ออเดอร์นั้นทันที กลับมาที่กราฟค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราอยากจะได้ แถวๆนี้นะคะ เราสามารถเปิดออเดอร์ buy limit ไว้ล่วงหน้าได้ โดยการคลิกขวาค่ะ จะขึ้นให้เลยคำว่า buy limit ตึ้งหรือไปที่คำสั่งก็ได้นะคะ แล้วก็เลือก pending order นะคะ ใส่จำนวนหลอดใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอาราคาไปใส่นะคะ เราก็ดูว่าราคาเท่าไหร่ 1.12933 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งคำสั่งไปได้เลยนะคะ เราก็จะได้อีกออเดอร์หนึ่ง เป็นการตั้งคำสั่ง buy ล่วงหน้าเอาไว้เลย ไม่ต้องเฝ้ากราฟ ราคาเมื่อราคามาชนเมื่อไหร่เราจะได้ออเดอร์นั้นทันที pending order อันถัดไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า sell limit ค่ะ order limit เหมือนกันแต่เป็น sell นะคะ เป็นการตั้งคำสั่ง sell ล่วงหน้า หรือว่าตั้งคำสั่งขายล่วงหน้า กรณีนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อราคาณตลาดตอนนั้นอยู่ต่ำกว่าราคาที่ต้องการ เมื่อเราตั้งรอ order sell limit ไว้ข้างบน เมื่อไหร่ที่ราคามีการเด้งกลับขึ้นไปข้างบน ชนออเดอร์ที่เราตั้งรอไว้ ระบบจะทำการเปิดออเดอร์ให้อัตโนมัติทันที กลับไปที่ตัวอย่างค่ะ ไปที่กราฟนะคะ สมมุติว่าเราอาจจะตั้งออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะคะ เมื่อไหร่ที่นะคะออเดอร์มาชนตรงนี้ เราอยากจะตั้งออเดอร์ไว้ล่วงหน้าเลย เห็นไหมคะ เพียงแค่เราคลิกขวา ราคาตลาดตอนนี้อยู่ตรงนี้ แต่ราคาที่ต้องการอยู่ข้างบน เราคลิกขวาแล้วมันจะขึ้น sell limit ให้อัตโนมัติเลยค่ะ หรือเราสามารถส่งคำสั่งไปที่คำสั่งใหม่นะคะ เหมือนกันค่ะ เปลี่ยนเป็น pending order แล้วก็เลือก sell limit นะคะ แล้วนำราคาไปใส่ค่ะ 1.14232 แล้วกดคำสั่งค่ะ ถ้าหากว่าราคาที่เราตั้งไว้ไม่ตรง เราสามารถเลื่อนขยับได้ทันทีเลยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการออกคำสั่งล่วงหน้านะคะ
ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ เราก็มาที่กราฟที่เราจะเทรดนะคะ แล้วเราก็มาดูคำสั่งนะคะ ว่าเราอยากจะเปิด sell limit ไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จำราคาไว้ 1.13788 นะคะ ไปเลยค่ะ กดเปลี่ยนเป็น sell limit 1.13788 นะคะ กดส่ง ออเดอร์จะถูกตั้งรอไว้นะคะ เห็นไหมคะ มีอันที่ของบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็อันนี้บนโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ คำสั่ง buy ก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถเลือกคำสั่งได้นะคะ ถ้าเรามองว่า 1.12715 กดบวกข้างบนค่ะ เปลี่ยนเป็น buy limit 1.12715 นะคะ อาจจะต้องจำราคานิดนึงนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้น นี่ก็คือออเดอร์ที่เราตั้งรอนะคะ ทั้งหมดประมาณนี้
คำสั่งถัดมาก็คือ order by stop นะคะ order by stop นะคะ เราจะใช้เมื่อใช้ order buy เหมือนกันค่ะ แต่เราใช้เมื่อราคาณตลาดตอนนั้นอยู่ต่ำกว่าราคาที่ต้องการ กรณีนี้ส่วนใหญ่ใช้เทรดข่าวหรือว่าใช้เทรดการทะลุเทรนนะคะ ถ้าหากว่าทะลุเทรนไปฝั่งใดเราสามารถเปิด buy stop sell stop เอาไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ ถ้าหากว่านี่คือราคาที่ต้องการนะคะ market price นะคะ แล้วถ้าหากว่าเราตั้ง buy stop ไว้ตรงนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามีการ rebound หรือว่าพุ่งขึ้นไปชนตรงนี้เมื่อไหร่ ระบบจะทำการเปิดออเดอร์ buy อัตโนมัติไว้ให้ทันทีเลย sell stop ก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะใช้เมื่อมีการทะลุเทรนนะคะ หรือทะลุแนวรับแนวต้านตามกลยุทธ์ของเรา ถ้าหากว่าเราเปิดออเดอร์ sell stop นะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อราคาณตลาดตอนนั้นอยู่สูงกว่าราคาที่ต้องการ เมื่อเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะคะ เปิดออเดอร์ sell stop ไปแล้ว ราคาลงมาแตะเมื่อไหร่ ระบบจะทำการเปิดออเดอร์ให้ทันที ตลาดเป็นแบบนี้ไม่เห็นทิศทางเราก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคะ เราก็ตีกรอบบนกรอบล่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู เราก็อาจจะวิเคราะห์ว่าถ้าตลาดทะลุตรงนี้เมื่อไหร่ อยากจะให้เปิดออเดอร์ buy ไว้เลยนะคะ เราสามารถทำได้ด้วยการคลิกขวา แต่ไปเลือกที่การซื้อขายนะคะ ถ้าหากว่าคลิกขวาแล้วกดออเดอร์ตรงนี้มันจะเป็น sell ใช่ไหมคะ แต่เราเปลี่ยนเป็นการซื้อขายแล้วก็เลื่อนมาที่ buy stop นั่นแปลว่าเมื่อราคาพุ่งตรงนี้เมื่อไหร่ ระบบจะทำการเปิด order buy ให้ทันที อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราอาจจะเลื่อนมาก็ได้ เลื่อนมาขยับนิดนึงนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ฝั่ง sell ก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็การซื้อขายนะคะ แล้วก็กด sell stop ได้ หรือเข้าไปที่คำสั่งใหม่ คำสั่งใหม่ก็อาจจะต้องจำราคานิดนึงนะคะ ไปกดที่ pending order แล้วก็เลือก sell stop นะคะ แล้วก็จำราคาเอาค่ะ 0.93760 ละกันนะ ให้ต่ำลงมาสักประมาณ 50 นะคะ ต่ำกว่า10ที่เราตีเอาไว้ ระบบพอระบบมันเกินมาปุ๊บ อาจจะเลื่อนเอาที่หลังก็ได้นะคะ ให้มันเลยมาประมาณสัก 50 จุดนะคะ นี่ก็คือการตั้งคำสั่งออเดอร์ล่วงหน้าโดยที่เราไม่ต้องเฝ้ากราฟตลอดเวลา ในทางโทรศัพท์มือถือก็ทำคล้ายๆกับ buy limit sell limit เหมือนกัน แต่เพียงแค่เราใช้เป็น buy stop sell stop นะคะ
ทีนี้เราจะมาทบทวนคำสั่ง Pen Order ทั้งหมด4สถานะนะคะ ราคาตลาดอยู่ตรงนี้ ถ้าเราต้องการเปิด position buy ข้างล่างราคาตลาด ตรงนี้อันนี้คือ buy limit แต่หากว่าเราต้องการที่จะเปิดคำสั่ง buy เหมือนกัน แต่อยู่เหนือราคาตลาด ตรงนี้ให้ใช้คำสั่ง buy stop โอเคนะคะ แต่หากว่าเราต้องการเปิด order sell ก็จะมี 2 แบบเหมือนกัน หากต้องการเปิด sell ที่อยู่ข้างบนราคาปัจจุบัน ให้ใช้คำสั่ง sell limit ค่ะ แต่ถ้าหากว่าต้องการเปิดคำสั่ง sell ที่อยู่ต่ำกว่าราคาปัจจุบัน เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า sell stop ค่ะ